ว่ายกนิ้วให้จริงๆ เดี๋ยวไปดูความงดงามแล้วก็ความประทับใจกันนะครับ
ค่ะ
เป็นการเทิดไท้องค์ราชินีแม่แห่งแผ่นดินนั่นเองครับ คณะครูและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาครับ โรงเรียนเสริงสางจังหวัดนครราชสีมา พร้อมใจกันรังสรรค์ผลงาน กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น เป็นภาพเหมือนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถด้วยเทคนิควาดภาพระบายสีและเทคนิคปะติดนะครับ ผลงานแต่ละชิ้นมีความโดดเด่นน่าประทับใจ โดยเฉพาะผลงานภาพปะติดที่ใช้วัสดุต่างๆ อย่างเช่น ต้นกกอย่างเงี้ย
ค่ะ
หยวกกล้วยอย่างนี้
อืม
ค่ะ
กระดาษเมล็ดงา
ค่ะ
เอามาเรียงร้อยเอามาใช้เทคนิคปะติด
อืม
แล้วเป็นภาพแม่ของแผ่นดินอย่างน่าทึ่งทีเดียวครับ
สวยงามมาก
นี่นี่นี่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าดูไกลๆเนี่ยเหมือนกับเป็นภาพวาดแต่ไปดูใกล้ๆเนี่ยนะ
ค่ะ
เอาวัสดุอะไรก็ไม่รู้อะหลายๆ อย่างที่มันไม่น่าจะเข้ากันได้เอามาปะติดและสวยงามมาก
ค่ะ ใช
ค่ะ
่
คุณวีรยุทธเพชรประภัยนะครับครูสอนศิลปะโรงเรียนเสริงสางบอกว่าในวันแม่แห่งชาติปีนี้ทางโรงเรียนได้จัดโครงการแสดงนิทรรศการ แปดสิบสี่ ภาพศิลป์รวมใจเทิดไท้องค์ราชินีเป็นกิจกรรมส่งเสริมให้ครูและนักเรียนได้แสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่มีพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษาโดยใช้ศิลปะครับขณะเดียวกันก็ยังเป็นการพัฒนาความสามารถด้านศิลปะอีกด้วยเด็กที่ร่วมร่างรังสรรค์ผลงานก็รู้สึกเหมือนกันบอกว่ารู้สึกปลาบปลื้มและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสนำเอาผลงานเนี่ยมาร่วมในนิทรรศการเทิดพระเกียรติในครั้งนี้
ค่ะ
เพราะถือเป็นโอกาสหนึ่งครับที่จะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อแม่ของแผ่นดินอีกทั้งยังได้มีโอกาสสร้างสรรค์และนำความรู้ความสามารถด้านศิลปะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ไปฟังความรู้สึกของน้องๆกันครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเทิดพระเกียรติพระราชินีครับที่ผลงานเราออกมาก็ได้ร่วมเทิดพระเกียรติด้วย แล้วก็เป็นการฝึกทักษะของเราไปด้วยครับ ในการลงสีในการวาดภาพครับ
ส่วนคุณผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนเสริงสางที่นครราชสีมานะครับก็ไปกันได้นะฮะเพราะว่าเขาจะเปิดให้ชมอย่างเป็นทางการเนี่ยวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปจนถึงนู่นเลย สามสิบเอ็ด ตุลาคมนู่นเลย
ค่ะ
อืม
หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม
ที่หอศิลป์โรงเรียนเสริงสางอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ขนาดเราเห็นในภาพในทีวียังสวยงามขนาดนี้เลยนะคะ
นะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากไปให้กำลังใจน้องๆพาคุณแม่ไปเที่ยวก็ได้
อืม
ได้ได้
นะนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะ วันรักปีนี้บอกรักคุณแม่
ค่ะ
นะคะ พวงมาลัยสักหนึ่งพวงนะคะหอมคุณแม่สักหนึ่งฟอด
อืม
ครับ
ค่ะ
เท่านี้คุณแม่ก็ดีใจสุดๆแล้วนะคะ
อืม
ใช่ค่ะเอาละค่ะ
อืม
พาไปเที่ยวกันต่อเลยยังอยู่ในแถบอีสานนครพนม ปีที่แล้วเนี่ยเขาเป็นจังหวัดที่ถือว่ามีความสุขที่สุดในประเทศ
ค่ะ